ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนนำทางยกตัวอย่างเหรียญมา3ชนิดนะครับ ซึ่งเป็น เหรียญที่ผลิตขึ้นมาในปีเดียวกันนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ หรือว่ารุ่นเก่านะครับ ได้มีความรู้ แต่สำหรับรุ่นเก่านะครับ จึง อยากจะขอมา แลกเปลี่ยนนะครับ ความรู้ครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับว่าเหรียญ รุ่นปีพศนี้นะครับ มีความเป็นมายังไงครับ มียอดผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ที่สำคัญครับ มีราคาที่ประเมินไว้อยู่ สูงราคาที่สูงครับมากน้อยเพียงใดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องราวสาระดีๆ เกี่ยวกับ เหรียญทั้ง 3 ชนิดนี้นะครับ เราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ นั่นก็คือเหรียญชนิด 1 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2535 นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปฟัง เรื่องราวราคาเกี่ยวกับเหรียญนะครับ เราก็ มารับทราบข้อมูลกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับ ชนิดคิวโปนิกเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 1 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสีตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนวงขอบนอกนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาครับจะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2535 นั่นเองนะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นเลข1ไทยและเลข1อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ปิดท้ายตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศ 2535 นี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่ 426 ล้านนะครับ 230,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ นักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ได้เริ่มมองหากัน เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ หาค่อนข้างจะง่ายนะครับ เนื่องจากว่ามียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะ ซึ่ง เหรียญชนิดนี้นะครับ เราสามารถพบเจอตามสถานที่ต่างๆนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 25 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ จึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือ เหรียญ 5 บาทนะครับ ปีพศ 2535 นั่นเองนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญครับเป็น เหรียญกษาปณ์ครับโลหะสีขาวนะครับ เคลือบไส้ทองแดงราคาหน้าเหรียญอยู่ที่5 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 24 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนชิดขอบเหรียญนะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ วงขอบนอกครับก็จะเป็นรูปเฟือง ครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น พระอุโบสถครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย และปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2535 นั่นเองนะครับ เบื้องล่างนะครับก็จะเป็น เลข 5 ไทยและเลข 5 อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2535 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 48 ล้านนะครับ 939,620 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับสำหรับ เหรียญรุ่นนี้จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้มองหาได้เริ่มสะสมกันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับค่อนข้างจะ ที่จะหายากครับถ้าใครมีก็ อยากจะแนะนำให้ เก็บไว้ก่อนนะครับเพื่อ รอราคาล่วงหน้านะครับเนื่องจากว่า มี กระแสข่าวออกมานะครับว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้เริ่มมีการเรียกเก็บคืนไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับไม่แน่ไม่นอนนะครับ จำนวน 40 กว่าล้านที่ แสงเทียนแนะนำมา ให้แนะนำข้อมูลให้พี่ๆน้องๆครับได้รับชมกันนี้เหรียญรุ่นนี้จะเหลือครบอยู่หรือเปล่านะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 80 บาทนะครับถ้าเป็นเหรียญ UNC นะครับ ราคาจะตกอยู่ที่เหรียญละ 80 บาท หรือว่าพี่ๆน้องๆครับอยากจะได้ราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับแสงเทียนแนะนำให้ ไปหาดูครับเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับ ซึ่ง เหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้นะครับ ท่านพี่ๆน้องๆนะครับก็น่าจะทราบข้อมูลกันดีอยู่แล้วว่า มีความพิเศษยังไงนะครับถึงจะได้ราคาที่สูงมากกว่านี้นะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ นั่นก็คือเหรียญ10 บาทครับปีพ.ศ. 2535 นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสีขาวครับ สีขาวและสีทองนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสีตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนวงขอบเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะเป็น อักษรเบลนะครับซึ่งจุด4จุดนี้นะครับมีความหมายบอกว่า10นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลข10ไทยและเลข10อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง ด้านขวาครับก็ จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับส่วนด้านซ้ายครับก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2535 นั่นเองนะครับ สำหรับยอดผลิตนะครับเหรียญปีพ.ศ. 2535 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 13 ล้านนะครับ 805,000 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าน้อยนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญหายาก อีกรุ่นหนึ่งนะครับ จึงที่อยากจะนำมาเสนอข้อมูลให้พี่ๆน้องๆนะครับนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับได้รับทราบข้อมูลกัน ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญปีพ.ศ. 2535 นี้นะครับราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ300 บาทนะครับซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงนะครับสำหรับ เหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2535 นะครับ หรือถ้าพี่ๆน้องๆนะครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับแสงเทียนแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ ซึ่งอาจจะเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินนะครับหรือว่าเหรียญไส้แตกนะครับ ถ้า อยู่ในเหรียญปีพ.ศ.นี้ราคาอาจจะสูงถึง500ถึง800 บาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าความยากง่าย ความหายากหาง่ายของเหรียญนะครับแล้วก็ ปีพ.ศ.ที่ผลิตนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ถ้าชอบคลิปของเราครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันทุกวัน สำหรับคลิปนี้นะครับแสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ